ตะบาบ ตะบาบรู้ไส้ถือแกง อ๋อแม่เคลี้ยงทิ้งเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้กินเลยทีนี้น่ะ อือเครื่องที่อ่ะอยู่นี่ครับไม่ได้เคลี้ยงที่ออกมาเร็วมาเร็วมามามา ดูซิมันจะออกมาทุกคนมามาเร็วมาเร็วเร็วอยู่นี่อยู่นี่เร็วแม่เคลี้ยงทิ้งนะทั้งนั้นแหละเคลี้ยงทิ้งนะเออเคลี้ยงทิ้ง ไม่มีละ สักพักหนึ่งสักพักจะเริ่มโมโหแล้วทุกคน มามาเลย This is his favorite treat is rice ball rice ball favorite treat. <laughs> เร็วลุก เร็วแม่รีบแม่หิวข้าวแม่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยเร็วเร็วออกมาเลย เอาลองโยนให้เขาก่อนนะทุกคนนะตึมนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาค่ะ ออกมาเร็ว โอ้ยข้อศอกมันด้านเพราะว่าหนูคานเข้าไปอย่างนี้ลูกเอ้ยข้อศอกด้านตูดด้าน เอาเราเราจะทุกคน ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง อ่า ชิ้นที่สามอ่ะเอาออกมาสิออกมาทีละชิ้นสิเอาออกมาออกมา ออกมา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 เร็วออกมาออกมาออกมาเร็ว มา ออกมาเร็วออกมา ออกมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ออกมาเร็ว มาเร็วอ้าวมึงไม่ออกมามดกินของมึงหมดเลยนะ ไอ้ถังมาออกมาเร็ว เอาดูสิทุกคน อ่า นี่คือการล่อหมาออกจากท้องรถนะคะทุกคนค่ะ อ้าว เร็ว เอาดิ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 จะออกไม่ออกงานนี้รู้กันออกมาแล้ว อ่าออกมาแล้วอ้าวเร็วมาโชว์ skill ความสามารถหน่อยเร็วเอาเร็ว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  เร็วเร็วโอ๊ยออกมาแล้วทุกคนออกมาแล้ว เอาเร็วทุกคนออกมาแล้ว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  ออกมาแล้ว โอ้โหเก็บเรียบครับอืมงั้นไงมาโชว์ความหล่อแล้วอ่ะมาทีนี้มา อย่าบอกนะว่าเข้าไปใหม่ อย่าบอกนะว่าเข้าไปใหม่ เอานั่ง sit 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 down please อุ้ยล่วง หน้าตาทำไมดูไม่ได้เบิ่งเบิ่งไม่เช็ดหน้าเช็ดตาให้เพิ่งตื่นนอนเรื่องเรื่องเรื่องของเรื่องพระเอกเพิ่งตื่นนอนนะคะทุกคนค่ะพระเอกเพิ่งตื่นนอนก็เลยหน้าตาก็จะมอมแมมไปหน่อยนึงแป๊บนึงแป๊บนึง พระเอกเพิ่งตื่นนอนกว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะกว่าจะอ่าให้ออกมาจากอันนี้ได้ก็โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดากว่าจะให้ออกมาจากที่นอนได้เอา sit sit down please ถังทอง sit down please ถังทองนั่ง นั่งเออถังบอกถังอยู่เมืองไตจะมาพูดอะไรภาษาอังกฤษ อย่าเห่านะนั่งอ่ะสวัสดีครับแม่ก่อนเดี๋ยวแป๊บอ่ะนั่งอ่ะสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ โอ้เก่งมากข้างนี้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  โอ้ สวัสดีครับผมชื่อถังทองครับหล่อที่สุดในซอยนี้แล้วครับเพราะมีผมเป็นตัวผู้ตัวเดียวครับ ข้างนั้นโอ้ข้างนั้น โอ้ เริ่มโมโหแล้วทุกคน <laughs> เก่งมาก เอาคอยอันซิดนั่งนั่งนั่งเอาคอยนิ่งคอยทุกคนคอยคอยนะคะทุกคนค่ะคอยเอานั่งก่อนนั่งสิ อืม อืมอืมมันเขี้ยว น้องมาไหมน้องไม่มาน้องโดนล่าม ทุกคนแล้วมันรู้ด้วยนะพออาหารหมดจากมือปุ๊บมันไป ดัง ทุกคน นี่คือการโดนหมาทิ้ง ไม่มีผลประโยชน์ให้นายละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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  พอไม่มีอ่ะแม่ให้กินอีกหน่อยนึงมานี่มานี่แม่ให้กินอีกหน่อยนึง ไม่ครอบอาหารเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไม่ครอบโต๊ะอาหารเกือบแล้วเดี๋ยวแม่เอาแต่อันนี้ รุ่นรุ่นนี้ขโมยขโมยนะคะทุกคนค่ะมามานี่มามา วิ่ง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  รู้อีกนะทุกคนนะรู้อีกนะว่าอาหารในมือเราหมด เราอยู่ยังหน่อยจะลงแล้วนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้น้อง โชว์ความสามารถก่อน น้องก็พอจะมีอยู่บ้างอ่ะ เอานั่ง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 ลงน้องก็จะพอมีความสามารถอยู่บ้าง นั่งลงนั่งลง นั่งไงนั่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 งคอยครับคอยอ่ะเดี๋ยวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีโอ้สวัสดีครับ โอ้อ่ะแม่ขอกดเอ้ยสวัสดีครับโอ้ โอ้สวัสดีครับอีกสวัสดีครับอีกอย่าเห่านะเอาแล้วเดี๋ยวแม่ขอกดไฮไลท์หน่อยนึงไฮไลท์ต้องกดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย อืม เดี๋ยวอืม